สบายดีพี่น้องยามอากาศตอนแรกนะพี่น้องเนาะ อันอาการแบบเปรี้ยวๆหนาวๆเหี้ยนๆเนาะพี่น้องเนาะ อีปิ่นมานี่แก อีนางด่างพี่น้อง จะไปดีกล่องแน่ จะไปดีกล่องแน่ก็ จะไปดีจะไปดีเว้ยสบายดีเว้ย มันบ่มีหมู่พี่น้อง สบายดีจะไปดีจะไปดีมาแน่ ขอมาแน่ ขอมาแน่ อือ อืออีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอเล่นกับตุ๊กตาเพิ่นอยู่พู้นพี่น้องเพิ่นนะ อืออือสบายดี สบายดี ถ่ายมาให้น้องให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะสบายดี สบายดีแน่พอบ่ได้พี่น้อง <laughs> ตอนแรง ยามอากาศ เย็นแล้วเริ่มเย็น มาแล้วลมก็มาเรียบร้อย ดอกเศรษฐีคิงฮดหวังเว้นนี่พี่น้อง งามเลย งามขนาด ต้นวาสนาคือสูงกว่าคิงนะพี่น้องตอนนี้ยังเตี้ยๆอยู่ส่ำคิง บัดนี้เริ่มสูงขึ้นแล้ว โอ้ยม่วนแท้ๆบ่าวเอ็กน้อยไปร้องเพลงกันเลย เล่นกับหมา หมาน้อยเล่นกับตุ๊กตาพี่น้องตุ๊กตาหมี ขยายให้เบิ่ง ตุ๊กตาหมีน้อย เพิ่นเล่น บ่มีหมู่เจ้าของเพิ่นไปขายโรตี มันนี่ก็ปีนเข้าไป หาแม่เฒ่าหมอนมันเฮ็ดหยังในเรือนครัวพี่น้อง ย่างเข้ามานี่ก็ เฮ็ดหยังแม่ <laughs>
สบายดีพี่น้อง แม่มอนสิเฮ็ดกับข้าวเด้อมื้อนี้ฮะ
เฮ็ดสังกินบ่นี่ เฮ็ดกับข้าว
สิปิ้งปลาทู
ปิ้งปลาทูปลาทูมาพี่น้อง
ปิ้งปลาทู
สิลวกผักบ่
แช่ไว้มันยังแข็งอยู่สิลวกผักแล้วก็สิแจ่วหมักเล่น
เดี๋ยวมาไปอีกแล้วพี่น้องวันนี้
เออข้าวแลงมื้อนี้น่ะ อาหารแลงแม่หมอนก็มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ กินง่ายๆ โอ้ยเย็นเย็นเย็น
แช่น้ำ แต่โดนละ
มันแข็งพี่น้อง มันแข็ง เขาเนี่ยนะมันแข็ง เดี๋ยวแม่หมอนนะ
น้องต้มน้ำอยู่
ต้มน้ำ น้ำลวกผักสิลวกผัก
ผักลงเรียบร้อยพี่น้อง น้ำผดแล้วมันเดือดแล้ว
ลวกผัก ผักกาดส้มพี่น้องงามงามถือถือความตลาดนะ เศร้าบาท โลหนึ่งเศร้าบาทแห้งถือแล้วซื้อมื้อก่อนนะโลหนึ่งแปดพัน แต่ไปซื้อเมื่อวานนี่โลหนึ่ง เศร้าบาท หาพันกี่ เต็มเลย ลวกผักแล้วแล้ว แต่แซ่บพอพี่น้องลวกผักกาดซ้อมนะอันนี้นะ ผักกาดซ้อมเพิ่นเอิ้นนะ
สิปิ้งหยังบัดนี้
ปิ้งปลา
ปลาทูได้บัดนี้พี่น้อง
ปิ้งปลาทู
ปิ้งสามตัวก่อนบ่ ปิ้งบักเล่นใส่น้ำแล้วบัดนี้สิตำบักเล่นสิเจียมบักเล่น
ถ่ายแล้วก็ก็ก็
<laughs> ปิ้งหม้อ
ปิ้งใบเขาหอมบัว หอมบัวสิตำใส่แจ่วเล่น
ตำพี่เหลอ
ตำแจ่วพี่น้องตำมัน พริกป่นใส่กับหอมที่เฮาปิ้งแล้วนะหอมบัวเฮาปิ้ง กับหอมป้อม สิเฮ็ดแจ่วบักเล่น กับลวกผักปิ้งปลาทู
ปิ้งปลาทูก็ปิ้งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เล็ดก็ปิ้งเรียบร้อยแล้ว เล่นเมียนลงแล้วบัด
ตำมักเล่นใส่ แซ่บเด้อแจ่วบักเล่นลวกผักพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ใส่น้ำปลา
เทน้ำปลาลง
บ่ใส่ปลาแดกใส่น้ำ แจ่วบักเล่นต้องใส่น้ำปลาบ่ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกมันเสียไว มันบูด น้ำปลาค่อยแน่
ตักกันสิถ้วยน้อยบาด ไปจ้ำบาดนี้พี่น้อง คุย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนแลงนำคิงเด้อมื้อนี้นำแม่หมอนพร้อม ปิ้งปลาทูพี่น้องแล้วก็ จ้ำแจ่วหมักเล่นลวกผักกินพี่น้องกินกับ <laughs>
อันอบหมูมื้อเช้านะอบหมูมื้อเที่ยง
จะยังกินบ่
อบหมูน้อย
เป็นฐานะจ้ะ
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อมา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 กินนำกัน ปิ้งปลาทูลวกผักกาดซ้อมแจ่วบักเล่น อันนี้อบหมูหมูตอนเที่ยงหั่นอันนี้อบหมูน้อย น้องหมูเบิร์ดก็เอามากินอีก ป้าเขาสมาเหนียวแถวนี้
ข้าวอุ่น
ใจขอบใจ เห็นเต็มโพแทะเห็นนางเลย ป้าเขาเหนียวเลย อุ่นข้าวเย็นไม่ได้มาเขาอุ่นข้าวเย็นกินพี่น้องเหนียวเหนียว
แต่มันบ่ติดมือพยานดอก โอ้ย แซ่บ ไม่กินก็แซ่บ
ผักกาดนี่งามงามกาดส้มนี่ก็นะ หวาน เด้อมากินน้ำกันเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ <laughs> ลูกๆน้องละลูกๆหลานๆเพื่อนเนาะเพื่อนๆแล้วก็น้องๆมาเด้อ หนาวบ่พี่น้อง ทางประเทศไทย ทางเมืองนอกก็แห้งหนาวเลยเนาะ เพิ่นแห้งหนาวกว่าทางเฮาอีกทางเมืองนอกนะ บ้านแม่มอนมื้อนี้หันตอนเที่ยงหันแดดฮ้อน ตอนนี้เย็นหนาวอีกแล้ว ขับมาแล้วหนาว ขอบมกขอบใจเด้อทุกแรงเสียแรงใจที่ให้กำลังใจแม่มอนเด้อ กินมาตับนี่ตับ ตับหมู
อืมมันหมักตับแหละ
เออก็แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองอบเอง อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเป็นบ่สำบาย แม่มอนเป็นบ่สำบายมื้อนี้
เจ็บหัวบ่
ปวดเบิดกระต้นกระโตปวดหัว อาการเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะ หนาวกับหนาวหนาวกับหนาวโพดกันฮ้อนกับฮ้อนโพด บ่เสมอไปเพราะว่ามันอะไรเป็นไง
จะบ่กินบ่
มันค้ามัน เห็นว่าสิจีกินแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง <laughs> จีกินแบบนี้เลยเด้อ สองพระองค์เพิ่น เบิกพอกิน มากินข้าวรอบดึก เสียบอยู่บ่หม้อน้ำร้อนนะกินน้ำร้อนน้ำอุ่นนะเด้อ ไอออกออก หม้อน้ำร้อนอยู่ของทิ้งนะเสียบอยู่บ่ กินน้ำอุ่นน้ำเกลือ เป็นไอนะ
ยังทันได้เสียบซ้ำ
ต้มร้อนร้อนแล้วก็ยิบเกลือใส่ในจอกกินน้ำเกลือนะ เช้าไอ อาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำพิงยายมอนนะพี่น้องเด้อ บาย
บาย